สวัสดี <coughs> ค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมต่อกลับมากันอีกแล้วนะฮะ กับเรื่องเดิมนะฮะ ไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะ คนเซ็ตก็ยังไม่อยู่เหมือนเดิมนะฮะ ก็ทำให้เกิดอาการเหมือนคลิปที่แล้วนั่นเองนะฮะ ระแวงทุกอย่างที่ขวางหน้านะฮะ ตอนนี้ก็ตอนเช้านะครับ แผนยังไม่มีเนาะ ทำอะไรดีวะ ใช่ ทำบ้านชั้นสอง คือว่าพอคุณสิทธิ์ไม่อยู่นะผมจะไม่เน้นที่จะลงเหมืองสักเท่าไหร่นะครับ ว่าแต่คุณสิทธิ์เขาลงอะไรจะตาย นี่ไง ผมก็ยังเหลือเต็มเลย ค่อยครับก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมันจะเปลืองเข้าไปใหญ่ ผมกะว่า สักตรงนี้จะทำเป็นอีกห้องหนึ่งนะ เป็นไม่ใช่ห้องหรอกมันเป็นสะพาน ข้ามไป ช่างมันเถอะไม่มีอะไร นะ เมื่อกี้ไม่มีเสียงอะไรนะ โอเคเรา คือผมอยากสร้างเล่นๆนั่นแหละฮะ อดไปเลยนะไม่ได้จะต้องทำนะฮะ สเกลเวล่าเลยนะฮะ อะไรก็เลิศหมดอะ จะขึ้นใหม่แล้ว ขึ้นมาทำไมวะ รำคาญชิบเป๋งเลย เฮ้ย โอ้โห ขึ้นมานักหนาวะเนี่ย <coughs> อีกแล้วนะ นี่แหละ ไม่น่าโหลดเลย ติดตั้งทีนี่แบบว่า เกิดอาการโมโหอย่างรุนแรงเลยนะ เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านสูง นะ <coughs> สูงให้สูง สูงแล้วก็สูงอีกนะ แล้วเราก็จะขยายหมู่บ้านนะ เขากะจะบอกสิทธิ์ว่า ให้ขยายไปทีละบ้านนะ ให้บ้านนั้นใหญ่ก่อนนะฮะ หรือไม่ก็สร้างคุณสิ่งก่อสร้างอื่นอย่างเช่น โรงเก็บของเตาเผาอะไรพวกนี้นะฮะ เตาเผาแบบ เผาอะ ใส่ของเข้าไปใน hopper แล้วก็เผาอัตโนมัติอะ นั่นแหละ น่าจะเป็นไอเดียที่ดีใช้ได้นะ <coughs> โอ้ โอเค ปิด เดี๋ยวผมขุดท็อตนี้ออกก่อนนะ เดี๋ยวนี้มันมอง ระดับแสงได้หรือยัง บอได้หรือยังครับ ก็ มองได้หรือยังวะเนี่ย มีเลขอะไรเปลี่ยนไปไหม สงสัยน่าจะดูไม่ได้นะ โอเคดูไม่ได้ก็ดูไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะ ทางดินพวกนี้ให้เรียบเรียบเลยนะ แล้วเราก็จะ ทำเป็นพื้นที่ปลูกป่า นั่นเองนะครับ แต่ว่าค่อยทำนะฮะ รอคุณสิทธิ์เขาน่าจะดีกว่านะฮะ คุณสิทธิ์เขาเสียเรื่องนี้นะ ไปชอบความ รุนแรง แล้วขณะนี้ก็ ขี้เกียจลงเหมืองนะฮะ เกิดอาการกลัวนั่นเอง โอเคสงสัยต้องลงแล้วแหละ อู้หูบ้าน บ้านสูงไม่เบานะเนี่ย อุ้ย ผมว่าน่าจะทำเป็นระเบียง สักหน่อย โอเคครับ กลับมาแล้วครับ ตะกี้ เพื่อนโทรมานะฮะ รู้สึกว่ามันจะเบี้ยว ถูกแล้ว ทีนี้ก็ชึบ เนี่ยฮะระเบียง แน่ใจนะฮะ ใหญ่ไปหน่อยไม่เป็นไรฮะ เรียกว่าระเบียงนะฮะ ว้าย มองกันใหญ่เลย นี่ก็แฮ่ หมู วู เย่ ฮึช มันมองกันใหญ่เลย โอเคแล้วก็ปลูกนี้ อุ้ย โปรเจกต์ย้ายฟาร์มนี่ก็ สนใจผสมพันธุ์ไหม มันจะไม่พร้อมผสมพันธุ์นะฮะ โอ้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  นี่แหละครับ นี่แหละครับ ข้อดีในการพกอุปกรณ์ติดตัวไว้ทุกชนิดนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็น นี่หุ้มไว้นะ แล้วเดี๋ยว ถ้าหากครูสิทธิ์ เขามาเดี๋ยวก็จะ สังเวย โดยทันทีนะ จันขึ้นแล้วกลับบ้านนอนสิครับ รอพระเตียเลเซอร์ไปยิงเลยครับ โอ้ย โดนอย่าให้มีบอลเลยครับเกิดอาการกลัวแบบสุดๆขี่เต็มที่เลยครับ ตอนนี้ดิ บอกเลยครับเป็นคนขี้กลัวมากเลยนะฮะ ก็อาจจะแบบว่า ถึงจะกลัวง่ายไปหน่อยนะ แต่ว่ามันก็กลัวนะ โอเค ไป นั่นเจอวัวอีกตัว ตัวนี้ขอเอาไป เข้าคอกแล้วกัน วัวเข้าคอกแล้ว <coughs> ขออภัยครับ อุ้ยอุ้ยวัวอย่าตามอย่าตามโอเควัวฉลาดอยู่ วัวลงมา อย่าอย่าอย่าเหยียบโอเค วัวมา เสียงอะไรแห่ ผสมพันธุ์แล้ว ได้ลูกเรียบร้อย แกะอยากผสมพันธุ์ไหม อู้อย่าออกกลัว อู้หูวัวนี่ไม่ได้เลย อะไรมันฮือ มา แหม รำคาญแล้ว คือหยุดได้ แย่มาก คนเขาจะเก็บเกี่ยวผลผลิต เดี๋ยวเราก็จะ ทำเป็นท็อตรอบบ้านนะฮะ เมื่อกี้ดื่มน้ำนะฮะ อุ้ย โอเค ผมเป็นคนที่เผาผลาญได้เก่งมากนะ สองอันพอดี สองอันพอดีเป๊ะ ให้มันได้อย่างนี้สิ โอเคฮะ เดี๋ยวสักครู่นะขอเช็คเวลาอัดคลิปโอเคครับกลับมาอีกครั้งนะครับ อัดกันมาได้ประมาณ 14-15 นาทีแล้วนะฮะ ระแวงนะระแวงหมดทุกอย่างเลย โอเคตอนนี้เราใกล้หมดแล้วครับผมรู้ <coughs> ต่อไปเราจะไปลุยแดนสวรรค์กันฮะ แดนสวรรค์ เดี๋ยวบันทึก x y ไว้ก่อนนะฮะ x บ้านใช่ไหม โอเค
กินไปวันเดียวยังกินอะไร
เดี๋ยวเราไปตะลุยแดนสวรรค์นะ โอ้ย ถ้ำนี้มีไหม ไม่มีถ้ำเลยเหรอ แดนสวรรค์จะต้องอยู่แถวนี้ ใช่ไหม นี่คือหมูหนึ่งตัว ที่ผมบอกว่าเจอตั้งหนึ่งตัวเนี่ย โอเค เจอโคก็ขุดสักหน่อย โอเคครับ มาออดออดเดี๋ยว โอ้ ฆ่าซะเลย ดีเลย ถ้าไม่ได้ชอบแครอท ถ้าชอบข้าว จะไม่ฆ่าเจ้า แต่จะฆ่าเจ้าทีหลัง เจอแค่นี้40 สี ตะกี้มีเท่าไรที่ได้วิ อุ้ยนี่ไงเขตสวรรค์ เอ้ยมันลดลงมากเลยนะเนี่ย ช่างมันนะ วัวเราก็ยังไม่พร้อม เราก็ต้องกินหมูก่อนนะ โอเคเราฆ่าหมูแค่นี้เดียวพอนะเดี๋ยวมันไม่มีอีกนะ สักอีกตัวหนึ่งพอนะ ตัวนี้สมควรตายนะ ปล่อยมันเป็นปริศนาไปนะว่า สาเหตุใดมันถึงลอยได้นะฮะ ค่า G เท่ากับ0ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย บางทีมันก็แหกกฎ นะ โอ้โห ช่องก็เต็ม อีกตัวนึง ตัวนึงนะ ขอร้อง โอเค ขอบคุณ โอ้โห มันเยอะด้วยว่ะ อีกตัว สองตัวเลย ผมเป็นคนที่ ไม่เคยพอนะ 13 โอเคแล้วนะ เดี๋ยวผมไปสำรวจถ้ำก่อน เฮ้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ภูเขาก่อน มีฐานอีกไหม มีเหล็กไหม มีอะไรไหมนะ โอเค ตรงนี้ไม่มีนะฮะ เพราะฉะนั้น เราไม่หานะฮะ เดี๋ยวสักครู่ไปเช็คเวลาอีกรอบนึงโอเคครับ ตอนนี้เราอัดกันได้ 18 นาทีกว่าๆแล้วนะ <coughs> ซึ่งก็ โอเคเลยในระดับหนึ่งนะ เดี๋ยว เราไป เผาหมูฉลองกันที่บ้านนะฮะ แล้วก็จะจบคลิปนะฮะ เดี๋ยวเราไปจบคลิปกันที่บ้านตอนเผาหมูเสร็จนะ เดี๋ยวจบเลย เฮ้ยเดี๋ยว เผาหมูก่อน โอเคนอนเลย โอเค ตื่นมาก็ต้องกิน วัวตัวใหม่เกิดเดี๋ยวไป ล่อมันเข้าคอกหน่อยไหม เห็นแวบๆ ไปไหนแล้วเนี่ย หรือว่ามันบั๊ก น่าจะบั๊กมั้งนะฮะ โอเค 20 นาทีแล้ว อาหารก็หมดแล้ว ใกล้จะจบคลิปแล้ว โอเคครับ เราจะมา รอ ด้วยการ จัดของก่อนนะ ขนแกะ สติง กระดูกน่าจะเก็บไว้ gravel oakwood plank เดี๋ยวไว้ประมาณนี้นะฮะ จัดของเศษ ครับตูนะ น่าใช้ทั้งหมด3อันนะ ครับตู โอเคเลยนะฮะ ก็เดี๋ยว เราก็จะไปเช็ค นะฮะว่า หมูเนี่ย ของเราเนี่ยเผาไปได้เท่าไหร่แล้วนะ อุ้ย เช็คอะไรเนี่ย เช็คเสร็จ เอ้ย เผาเสร็จแล้วนะ รู้สึกว่าตอนนี้ จะสับสนนะ พอดีว่าคือเป็นคนขี้กลัวนะฮะ เพราะฉะนั้นขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ